เซ็นใบหย่า มีรักใหม่กับเชฟหนุ่มหล่อ น้องนาย ชนุชตรา จัดทริปสวีทที่พัทยาไม่แคร์อดีตสามีจะแต่งรอบสอง หลังจากเลิกรากับนักแสดงหนุ่มรุ่นพี่เคลลี่ธนภัทรและโสดมานานนับปีแต่ล่าสุด ดูเหมือนหัวใจของนักแสดงสาวนาย ชนุชตรา สุขสันต์จะกลายเป็นสีชมพูอีกครั้งแล้วจ้า เพราะมีคนรู้ใจคนใหม่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เผยภาพหนุ่มรู้ใจคนใหม่ ให้เห็นแบบผ่านๆ แต่ก็ยังไม่เห็นแบบชัดเจนสักที แต่ล่าสุดเจ้าตัวเปิดตัวหนุ่มคนใหม่แบบให้เห็นหน้าชัดเจน มาเต็มแบบชัดเจนทั้งภาพและคลิป ซึ่งนายชนุชตราก็เขียนแคปชั่นบรรยายภาพ และคลิปแบบหวานๆไว้ว่า I love you means that I will love you and stand by you even through the worst of times โดยภาพและคลิปนี้เป็นโมเมนต์น่ารักๆ เมื่อทั้งคู่ไปทานโอมากาเสะด้วยกัน มื้อนี้น้ำตาลเต็มโต๊ะ เพราะทั้งคู่ผลัดกันหอมแก้มไปมา แถมยังถ่ายภาพแบบใกล้ชิดสุดๆ เรียกว่าหวานจนคนโสดตายเรียบไปเลยจ้า ทำเอาหลายคนช็อกไปตามๆกันกับข่าวเตียงหักของนักแสดงรุ่นใหญ่เคลลี่ธนภัทรกับอดีตภรรยาคนสวย น้องนายชนุชตราที่อายุห่างกัน 22 ปี หนุ่มเคลลี่ออกมายอมรับแบบตรงๆว่า ได้เลิกรากับภรรยารุ่นน้องเนื่องจากช่องว่างอายุที่ห่างกันรวมถึงความเห็นที่ไม่ตรงกัน ในการใช้ชีวิตคู่จึงตัดสินใจถอยคนละก้าว พร้อมยืนยันไร้มือที่ 3 อย่างแน่นอน เคลลี่ธนภัทรเผยรักพลอย พลอยไพลิน แฮปปี้มาก คบหาดูใจกันมาได้เกือบปีแล้ว แต่ความหวานไม่มีตกสำหรับพ่อม่ายเคลลี่ธนภัทรและสาวนอกวงการพลอยไพลิน ภมรมนตรี ซึ่งเคลลี่เผยว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ไปด้วยกันได้ดี อยากขอพลอยพลอยไพลินแต่งงานแล้ว แต่รอพร้อมอีกในหลายๆด้าน ถ้าถาม ผมว่าจะแต่งงานอีกครั้งไหม ถ้าแต่งกับพลอยผมแต่ง แต่ในตอนนี้ขอพร้อมในหลายๆอย่างก่อน ก็มีคุยกันบ้างถึงเรื่องอนาคตจะอยู่ด้วยกันไหม จะใช้ชีวิตด้วยกันยังไง แต่ยังไม่ได้คุยกันถึงเรื่องงานแต่งงานก็ยังไม่ได้กำหนดอะไร แต่ดูจากอายุผมแล้วก็คงไม่อยากให้มันนานกว่านี้ ก็อยากขออยู่นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันปีหน้า มีคิดไว้ครับ มีคนอยากแต่งงานกับเราก็ต้องรีบแต่งไว้ก่อน จากที่คบกันมาก็จะปีหนึ่งแล้ว ได้ดูอะไรหลายๆอย่างแล้วก็รู้สึกมั่นใจ เราได้ใกล้ชิดกับครอบครัวเขา ญาติพี่น้องเขาทุกคนน่ารักมาก เขารับผมมาไว้ในครอบครัวผมรู้สึกอบอุ่นมาก ก็รู้สึกดี ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ